เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ
ยังไงเขาก็ไม่ปลด limit หรอลุง
น่าจะไม่หรอกพี่ถีไดมอนเฮดกูกูอยู่กับไดมอนเฮดมากูรู้มันอะไรที่มันรู้ว่าแบบว่าไม่ควรมันจะไม่
ไม่ มัน เจ็ด
ไม่ไหวก็จะไม่เอาใช่ไหม
ใช่
เจ็ดวันมัน auto นี่
ดีจีกับไดมอนเฮดคือจบกันแล้วเหรอ จบกันง่ายจัด
ไม่รู้อ่ะ
โหเฮียตีกันแทบเป็นแทบตายแม่งจบแค่ จับมือกัน
เฮียแท็กแท็กสิบคันเงินร้อยล้านน่ะ ไอบอลบอกอ่ะ ถ้าจะจบ
มันไม่เอาหรอก ต่อให้เรียกขนาดนั้นยังไงเราก็ไม่มีทางเอาเว้ยมึงรู้แก๊งตัวเองอยู่แล้ว
พี่ตีอยู่ไหนนะ
ตอนเห็นปะ
วางคิ ไปเฮียตายไปเนี่ย ลืมไปเฮียกูไม่มีไม้สัตว์ ไอ้ถอยถอย
ถอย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 
มันบอกว่ามันอยากวัดอ่ะ
ฮะ
อย่าปล้นนะครับลุงอย่าปล้นนะครับ
อยากจะวัดมากๆไอ้เฮียเทนนิ่งไหม
ลุงเดินออกให้หน่อยลุงเดินออกให้หน่อยครับ
จะวัดขนาดนั้น
ขอบคุณครับ ตาม ตามเลย
พี่ติมาแล้ว
ไอ้แจ็คอยู่ตู้ปลาครับไม่รู้มันจะมาหรือเปล่าไม่น่าจะมา โดนแยกกันแล้ว
เต็งเลยนะวันนี้ไม่ปลด limit
ตำรวจ
จีปลด
ดีจีไม่น่าอยู่ คือเราก็ต้องไม่เปลี่ยนชุดใช่ไหม
ไปเอาโรงพยาบาลไปไปเอาโรงพยาบาลไอ้ตีไป เราเปลี่ยนไม่ได้มึงจะเปลี่ยนได้ไงล่ะเราปลด limit กับดีจีว่าปะ ไอ้ตีไปไหนอะ
ไปช่วยในคุกหรือเปล่าครับ
ไม่ออกมาแล้วนี่เมื่อกี้
รอยตีมาได้
ไม่ไม่กูยังไอ้นี่อยู่เลยนะไอสัตว์ ฟ้องลุงดีกว่าลุง
ว่าว่า
เมื่อกี้เนี่ยที่เมื่อกี้เมื่อกี้ผมโดนใช่ป่ะโดนผมโดนอุ้มเมื่อกี้เคสเคสสุดท้ายเลยแต่คือเราอะไปดักไดมอนด์เฮดตัวเดียวอยู่หน้าโรงพยาบาลเราอยู่กันห้าคัน
อ่า
ห้าคันนะแล้วมันก็หนีออกไปหลุดหมดมีกูตามไก่จิมเจอสองคน
เออ
กูเป็นคนที่อยู่ในโรงพยาบาลมาขึ้นรถที่หลังด้วย
แก๊งเราแม่งตอนนี้ช่วงหลอนๆนะไอ้เหี้ย
มันไม่มีบัตรประกันด้วย
เหรอ
เลยเสียดายใช่มันไม่มีประกันปากฉลาม บอกไปแล้วบอกทุกคนแล้วตอนนั้นน่ะหน้าโรงพยาบาล
เคสที่แจ็คอุ้มปะ
ไม่ใช่อันนี้ใหม่เลย
เคสแจ็คที่เราไปช่วยเมื่อกี้
อ๋อไม่เกี่ยว
หน้าโรงพยาบาลใช่เมื่อกี้กูแจ้งแล้วเฮ้ยมึงเฝ้าให้ดีนะแล้วก็ปล่อยแม่งหลุด
เนี่ยไปจอยไปช่วยแจ็ค
ไม่กูยังไม่รู้ตอนนั้นกูไม่รู้เว้ย
เออพี่แต่รถผมมาตามไม่ทัน
ไม่ไม่ลุงไม่รู้ไม่เป็นไรแต่อยู่กันห้าห้าสี่สามสี่คันน่ะ
มึงเอาไอ้คนที่รู้มาดิต้องคุยไว้อันเนี้ยต้องต้องบอกอ่ะไอ้เหี้ยตรงนั้นมันมึนอ่ะเราอ่ะ
ดูเออเม่อเม่อหน่อยอะครับผม
เออตอนนี้เรามึนจัดไอ้เหี้ยก็ดูเด็กกูอย่าง
ผมอยู่ผมเม่อกันครับเม่อกันอยู่มีพี่มีพี่ม่วงอ่ะทันแต่ว่ารถเขาช้ารถผมก็ช้าตามไม่ทัน
ไปไฟไปไฟกับใครไม่รู้อ่ะไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีใครแบบยังมึนๆอยู่เลยไอ้เหี้ยลุงบุญส่งลุงทอม
รู้ว่าเมื่อกี้ยางมันแตกสาม
ไม่รู้ไอ้เหี้ยไอ้วอยอย่างเงี้ยไอ้
ยางใครพี่
แม้กระทั่งตอนที่เรา
ตอนที่กูไล่อ่ะ
ผมไปกับลุงก็ยังแบบ
ผมหาไม่เจอดิ
ยางมันแตกสามยางแล้วแบบชนอีกทีเดียวมันพังอยู่หน้าบ้านอ่ะไอ้เหี้ยแต่มันมันไม่ถึงไง
หน้าบ้านมันเหรอ
คนเดียวใช่
แล้วผมมาไปดักหน้าบ้านมันแล้วไม่ไม่มาแล้วทีผมดักอยู่ตั้งห้าทีสิบนาที
ไม่แล้วกูก็ไปชนมันเนี่ย
อ๋อแล้วผมออกพอดี
พอชนพอชนมันเสร็จปุ๊บมันก็ยิงกูหล่นหล่นลงมาแล้วมันก็ฆ่ากูมันก็อุ้มกูแค่นั้นเอง
อืมครับผม
เอาอุ้มปุ๊บกูก็กดเคสที่หน้าบ้านมันเลยมึงไม่เห็นกันเหรอ
เห็นครับผม
แล้วกูเสียดายมันไม่มีบัตรด้วยเฮีย ถ้าไปได้ปากฉลามมันคนนึงแม่งร้องอ่ะตอนเนี้ย
นอนอ่ะไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ไม่เมื่อกี้ผมเพิ่งแทงพี่บอลไปเนี่ย
นอนดีกว่าผมว่า มันมันเล่นแล้วมันแบบ
แต่ว่า
เสียฟรี
ตำรวจตำรวจมีน้อย
ตอนเนี้ย
ไอ้นายจอด
ว่าถ้าคนง่วงเล่นตอนผมว่ามันมันเล่นไม่ได้นะมันกลายเป็นว่าจะกลายเป็นเสียด้วยไง ถ้าคนเบอร์เบอร์มาเล่นตอนเนี้ย
อ๋อไอ้เฮียมันก็ไม่เกี่ยวดีหมายถึงตอนที่กูพูดอ่ะ
ไม่มันมีจังหวะกูด้วยมันมีจังหวะกู
มันมีหลายหลายรอบนะหลายรอบมากไปกับลุงก็ไม่มีใครมาไปช่วยเคสอ่ะ
ไม่ไม่แต่แต่อันนั้นอันนั้นคือเคสลุงแต่เคสกูอ่ะกูพูดกูบอกกูสั่งครบ ไม่ไหวก็พูดดิถูกปะ ถ้าผมไม่ไหวว่ะดูแทนได้ป่ะ
ไม่พวกเหี้ยนี้มันไม่พูดกันเว้ย แบบมันไม่ค่อยพูด
จอไม่รู้จอไม่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วย คนเยอะไหมนะตรงห้าคนเหรอ
รถสี่ห้าคันหายเป็ดดิ
รถสี่ห้าคันครับผม
สี่ห้าคันนะ
แต่ตอนแรกอ่ะ
กูเป็นคนเฝ้าที่ที่ในโรงพยาบาลนะกูเห็นมันวิ่งออกมาแล้วมันขับไปมันขับไปเสร็จกูวิ่งไปขึ้นรถแล้วขับไปกูยังเจอเลย
อันนี้ใครเนี่ย
ครับผม
ใคร
ประชาชนครับ
ขอดูบัตรหน่อยคุกเข่าหน่อยก็ได้
ทีหลังทีหลังต้องเล่นวอลละ
อ้าวไอสัตว์
ทำไมกูยิงไม่โดนวะ
ไอ้เหี้ย
ไปชุบชุบเพื่อนชุบเพื่อน ผมเช็คก่อน ผมเช็คก่อน ดับเบิลเฮด
โอ้ยเขี้ยวกระจอกเลยสัตว์ เหี้ยปลอมตัวเฉยเลยเหี้ย เหี้ยแก๊งป้ายแถวปลอมตัวไหมวะ
ไอ้เหี้ยกูก็แบบว่าเออคิดว่าประชาชนจริงไอ้สัตว์
สไลด์ปุ๊บมีดปากคอเลย
นะไปทำงานใช่ไหมมึง
ลุกขึ้นไวอยู่นะ
อ๋อไม่ใช่ทำงานหรอกนะบอยพวกเหี้ยนี่มันน่าจะเป็นมดงานมันเฮด
ระเบิด ระเบิดดึงดึงบัตรทำงานผม
เดี๋ยวมึงเหลี่ยมกับกูขนาดเนี้ยแล้วกูจะจำหน้ามันไว้
ดึงได้ไหมในตัวผมอะ
มึงมึงถ่ายรูปหน้าไว้มึงมึงดูหน้าไว้
คุกเข่ากูปนไม่ได้
ถ้ามึงเหลี่ยม
เหี้ยหมดงานหมดงาน
เดี๋ยวกูจะจำหน้ามันไว้ไอ้สัตว์
ผมจะมาทำงานมา
พวกมึงแม่งปลายแถวไอ้เหี้ย
โอ้ยนี่ยิ่งกว่าปลายแถว
ไอ้เหี้ยอะไรมันมันมันวิธีเล่นแบบกระจอกอะไอ้สัตว์ปลอมตัวบอกประชาชนธรรมดาไอ้เหี้ย
ไม่เหรอเมื่อกี้พูดด้วยเหรอว่าประชาชนธรรมดาพูดด้วยเหรอ
กูถามว่าประชาชนกูถามว่าใครเนี่ยประชาชนธรรมดาครับ
ที่จะแบบเออพอถามปุ๊บก็ชักมีดสู้ไปเลย
เออ
คุกเข่าแล้วก็สไลด์แล้วก็มาแทงลุงเมื่อกี้
กูเหลือใจจริงๆนะเว้ยที่กูแบบไปอยู่กับพวกมึงแบบเล่นแบบเนี้ย เขาบอกมึงสมองเพชรกูไม่ได้เรียกกูไม่ได้เรียกว่าเหลี่ยมหรือว่าเหี้ยอะไรนะอันเนี้ย
สวิตเบรช
แต่ก็เฟียวดิแทงเร็วดิแต่กี้เนี้ย กำลังปล้นแบบว่า สลืมสลือเลยสัตว์
กำลังแบบปล้นอารมณ์เจาะเลยลุงกู
ไอ้เหี้ยแม่งสไลด์เร็ว
ไปทีเฮียลุงกูนอนแหม่แล้วชิบหายงงเลย
สุดยอดสุดยอด
ไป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 
เอ้ยเหี้ยนี่ประชาชนธรรมดานะเว้ยแจ็คคนเนี้ย คนเนี้ย
โอ้ย
คนไหน
นี่ไงประชาชนธรรม
ดาจัดเพื่อน
กูลองดูลองทำแบบที่มันทำดู
มันได้ไหมมันได้นะ
ไหววะ
สไลด์ใช่
เออไวจัดเลยนะใช่ปะ
ใช่ใช่
ไวมากสไลด์ เออไอสัตว์จริงว่ะเฮียกูโดนท่าเนี่ยแจ็ค ตอนคุกเข่าสไลด์แทง
ลุงต้องรอลงไปแบบนี้ก่อนลุงแล้วก็ค่อยสไลด์ ลุง
ต้องให้มันนั่งอ่ะให้นั่ง
สไลด์เลย
พอคนปุ๊บก็สไลด์เลย
โคตรไว
สัตว์เพิ่งรู้ไอ้เหี้ย
ลุงต้องกด
ได้ไหมครับไม่แต่แต่มันจะนี่จำไม่ผิดมันจะมันจะ
ไว ไวไวไวจริงไวจริงไวจริงได้ทริคใหม่ละ
นี่ใครครับลุง
ไม่ตอนแรกกูจะไปไอ้นี่ไงกูจะถามว่าอยู่แก๊งไหนเห็นมาจากในคุก
เอาปลอมตัวเหรอ
เออมันบอกว่าผมเป็นประชาชนธรรมดาครับกูก็เป็นคุกเข่ากูกำลังเช็คบัตรพอกูเช็ค เออได้ว่าเทสปุ๊บแม่งแทงกูเลยสัส
ไอ้เหี้ยเพศมึงวะ น่าอายเนาะไอ้เหี้ยไม่กล้าบอกว่าตัวเองอยู่แก๊งไหนอ่ะ
ให้ให้ให้แจ็คด้วยแจ็คแม่งด่ามันดีไอ้แจ็ค
สมเพศจริงๆสมเพศจริง
จำตัวที่กูบอกได้ปะ
ได้
ว่ามันว่ามันไม่มีบัตรอะปากฉลามแล้วให้เพื่อนไปดักโรงพยาบาลอะอยู่กันห้าคันอะแต่ดักไม่ได้สักคันนึง กูอะเป็นคนตามที่โรงพยาบาลกูมาขึ้นรถที่หลังเลี้ยวไปกูดัก
เฮ้ยเรียกคนตีกับตำรวจดิไอ้เหี้ย
สรุปคือกูไปคนเดียวแล้วกูก็ โดนมากระทืบ
เรียกคนมาไฟ
แล้วก็โดนห่อเคสสุดท้ายเมื่อกี้
ไม่มีหมอด้วยว่ะเสียเวลาใช่ไหมปล่อยไป
ถ่ายเป็ดไอเป็ดบอกมันเหม่อกันแบบเหม่อ
อ่าใช่เขาเหม่อเพราะผมบอกแล้วว่าเอ้ย ใช่แท็กหรือเปล่าพี่คันที่ผ่านหน้าไปอ่ะ ก็ไม่ยังไม่มีใครตามก็เลยแบบอ้าว คือไอ้แท็กที่ผ่านหน้าไปคือใช่ก็คือเขาเหม่อกันเขาไม่เขาไม่ได้
มันต้องเห็นตั้งแต่แท็กขับเข้ามาแล้วไอเป็ด
เหี้ยพอไม่มีเรื่องก็อยากมีพอมีแล้วก็ไม่ไม่สนใจกูจะหาเรื่องให้มึงทำไมวะ ถามจริงคนคนหาเหนื่อยนะเว้ยไอ้เหี้ย มึงลองหากันเองดูป่ะ
ไล่สุดอะถึงหน้าบ้านนะไอเป็ดเมื่อกี้
เพราะผมก็ไปรอหน้าบ้านมันสิบนาทีแต่ว่าผมกลัวผมตายเองอะดิ
เป็ดถึงเวลาแล้ว
ว่าไงพี่
เวลาอะไรวะ
หน้าที่มึงอะไอ้แจ็คมันเหนื่อยแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวเป็ดจัดให้รายวัน
นักเลงทางหลวง
ไอ้เป็ดจัดให้ทุกวัน
ปกติตรงทางหลวงคือผมโดนกระถามผมไม่ได้กระทำมัน
เป็ดนักเลงทางหลวงให้ชื่อใหม่ เอาไปเลย
เดี๋ยวต้อง
เมื่อกี้ผมก็เจอเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมก็แทงพี่บอลตายไปสองทีที่หน้าโรงพยาบาลเขาโผล่มาไงไม่รู้เห็นซ่อมรถอยู่กลางทาง
ใช่คือมันไม่ควรพลาดอะแค่ตัวเดียวเองนะเว้ย
ใช่ตัวเดียว
โดนปล้นโทรศัพท์ไปแล้วด้วย ใช่ไหม
คือคนไม่ไม่มันก็มันก็ขอหมอแต่ว่าคนมาช่วยมันแค่แท็กคันเดียวแบบคันเดียวเลย ขับเข้ามาปุ๊บ จอดรับไป แล้วไปแบบไปแบบเลี้ยวโค้งก่อนนะไอ้พวกที่นี่ถึงออกตัวเหมือนแบบ
ใครอยู่บ้างอ่ะใครอยู่บ้าง
มันอยู่หลายคนนะกูไม่รู้ใครบ้างแต่อยู่เยอะ
มีพี่ม่วงมีเจ๊แล้วก็มีพี่เซิร์คครับ
ไอ้เหี้ยตะกี้นี้ได้ช็อต TikTok เลยสัตว์
จริงลุง
ไอ้เหี้ยเนี่ยเหรอ
ช็อตแทงลุงแม็ก
ไอ้เหี้ยกำลังมึนๆเลยเหี้ยกำลังละเมอไอ้สัตว์เพิ่งดูลูกเสร็จ
ผมบอกแล้วลุงกำลังปล้นแบบอารมณ์จ้อเลยผมบอกแล้ว
ไม่กูไม่ได้มองไอ้เหี้ยกูเพิ่งเหนื่อยดูลูกมาไอ้สัตว์ตะกี้เนี้ยขึ้นไปดูลูกมาหายเป็นชั่วโมงเลยไอ้เหี้ย มึนๆเลย
สวยจัง
ขอศพปืนได้ไหมครับ
โคตรกาก
กันหมดแล้ว
ขอศพปืนได้ไหมครับ
มันนอนตายอยู่ได้ไง
เออพี่บอลว่านี่
ผมขอศพปืนได้ไหมครับ
ไรเอาชีวิตมาแลกมา
เอาตำรวจมาบวกสิเอาตำรวจมาบวกไป
เอ่อได้ครับเดี๋ยวผมบอกให้ครับ
เออเรามาเก้าคน
เก้าคนอะ
เก้าเจอสองสี่
ลงกับหมอหมอหมอลงกับหมอเป็นสิบเก้า
เออโอเคไหว
ไม่ได้มีเรื่องนานเลยเบอร์เหรอหรือว่าอะไร หนีปะเนี่ยมันจะหนีปะเนี่ยออกประเทศปะเนี่ยเยี่ยพวกเยี่ยบอลอะ
น่าจะไปแล้วนะครับ
ไปหมดแล้วเมื่อกี้ไปบ้านมันก็ไม่เจอ
จะเงียบนะครับ
แต่เมื่อกี้ผมแทงพี่บอลตายสองทีที่หน้าโรงพยาบาล
ทำไมเมื่อทำไมเมื่อวานเล่นกับดีจีทำไมถึงกล้าไปเลี้ยงวัวยันห้าหกเอ่อตีห้าหกโมงไหวพวกเดมอนเฮดเนี่ย
ก็
ทีนี้พอเล่น
อารมณ์
ไม่กล้าไม่กล้าเล่น
ดีจีไม่อยู่
หนุ่มหมดงานจะไปเลี้ยงวัวแล้วสิ
อยู่แหละ
แต่งตัวเนี่ย
ตอนแรกกูชอบนะเว้ยไดมอนด์เฮดอะตอนนี้รู้สึกแบบ ไม่ไม่ค่อยนี่แล้ววะ คือไดมอนด์เฮดกูแบบยังจำตาตึงได้อะใส่สุดใส่หมดอะไอ้เหี้ยเสียทุกอย่าง
อันนั้นในบอลเฮดป่ะที่ออกมา
ราคาลงมันมีราคาไง
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ถ้าแท้มันก็ราคาแค่นั้นแหละ
สวยโรเบิร์ต
สวย
คือสโคปแม่นจัด
อะไรอ่ะ
หมอมึงยุ่งนะฮะเหี้ยนี่มึงยุ่งนะหมอ
ยุ่งทำไมวะหมอ
มึงยุ่งนะมึงยุ่งนะมึงยุ่ง
ตายแล้วได้ไหมตายแล้ว
อุ้ยลุง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังพวกมันเนี่ย
ยิงหน่อยดิยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยสวยเป็ดขี้
แซฟข้างหลังข้างหลังเอแซฟข้างหลังเอแซฟ
ถอยถอยถอยเตะถอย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 
โอเคโอเคโอเค หลังเข้าแล้วลุงหลังมาแล้วหลังมาแล้วหลังมานู่นหลังไกลมาแล้วหลังไกลมาแล้ว ไหนเนี่ยยิงขามันอะยิงต่ำกว่าขามันมันไม่ล้มจอด
ถอยถอย
ที่ล้มที่ล้มที่ล้ม
หมอนู่นน่ะ
ยามา
อ่านนี้อ่านนี้
ไหนตำรวจอ่ะ ยิงหน่อยเด้มึงยิงหน่อยเด้มึงยิงหน่อยมึงยิงหน่อย
เข้าหัวตายนะ
กินยาครับกินยา
กินยากูยิง มึงยิงให้กูหน่อยมึงยิงให้กูหน่อยเดี๋ยวกูสับเอง
ไอ้บ๊อบไม่อยู่ ไม่ใช่บ๊อบนี่หว่า
สวยงาม
ปล่อยกูแดกยาฟรีเลยเฮีย เฮ้ยด้านหลังไกลๆตัวนึงอ่ะ
ตีวิ่งมาทำไมนะวิ่งมาทำไมไปในตัวในตัวมันน้องมาเลยดิ โอนให้
ไหนวะ
บัตรสีชมพูพี่มีปะ
มีแล้ว
แล้วเป็นตัวมันเฮดปะ
เฮ้
ดีครับอาติ อะไรทำไม อาติจะเอา
ปากเปรี้ยวเนี่ย พี่เป่าสาม
ไอ้หวังไอ้หวังอยู่ในคุกไอ้หวังอยู่ในคุก ยังนู่นไงยืนอยู่
ลำอยู่ลำอยู่ลำ
ไหนหวัง
อะไรอะไร
มาปะเนี่ยพวกเราเนี่ย
อยู่พวกเรานี่พวกเราครับ
เอาไปดิ
เดินเข้าไปในคุกได้ไหม
อ๋อยืนอยู่ข้างในเหรอไปกับพี่ไม่ล่ะมันออกได้มันเอ้ยเหินเข้าไปได้อะว้าว
เป็นแค่ตาย ไปบริจาคคนอื่น
เรือปล้นไอ้นี่มันอ่ะ
ไม่พออยู่ข้างนอก
เอาเลยเลย
ทำอะไรนะ
มีโทรศัพท์สองเครื่องอ่ะมีใครจะเอาไหม
เอาโทรศัพท์ดิ
กูมีกูมี
อะไรเพื่อน
มามา
สอง
ไม่ถึงว่ะ ได้ปะ
พี่ไม่ต้อง
อะไรนะ
เอ้ยจริงๆเราเราห่อมันได้ไหมวะไม่ได้เนาะห่อไม่ได้เนาะ
ไม่ได้พี่
สองเก้าเจ็ดครับ ขอแค่น้ำส้ม
นึกถึงวันวานหน้าคุกไอโชว์ไม่น่ามึงเดียวจะมาฉีดโบท็อกซ์มา
ใคร มีใครใครมี ไอ้นี่บ้างอ่ะเอ่อ
อ๋อ
ไอ้แคมป์อ่ะเดี๋ยวเหินเข้าไปเอามันอ่ะ
เต็นท์เหรอครับลุง
ข้างใน
เต็นท์อ่ะ
มีครับมีครับเดี๋ยวผมมา
นั่นไงนะไอตีตีอยู่นะ เล่นอยู่นั่นน่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เดิร์ก มึง โชว์ไป
เดี๋ยวโชว์ไปนิดนึงหนึ่งอ่ะมันเล่นไม้อ่ะเชิร์กไม่ต้องยิงนะไม่ต้องยิงนะ
มันถือมันถือปากฉลามอยู่นะ
ปากฉลามโชว์ดิโชว์ดิเนิร์กโชว์ดิ
แกหวังอยากหนึ่งหนึ่งไม่เอาหวัง
เออ
เน่หนึ่งหนึ่งนี่ไง เอาไอ้เนิร์กตายสัตว์ เย็ดเก้
ใจเย็น
เก้เย็ดเก้เย็ดเก้เด็กเด็กปั้น
ใจเย็น
เล่นเนี่ย
รุ่นเดียวกันน่ะรุ่นเดียวกันน่ะดิ
เดียวกันรุ่นเดียวกัน
เออรีเฟกอะรีเฟกอะ
รีเฟก
รีเฟกอะ
เจ้าดิ
เนิร์กอย่า
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
อย่ายอมอย่ายอม
แพ้อายนะเหี้ยแพ้อายนะแพ้อายนะกูบอกก่อน
เออแพ้อายนะหนึ่งหนึ่งด้วยหนึ่งหนึ่งด้วย
มันจะบุด
เอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิ
อะไรบุญลมอะไรบุญลมอะไร
อะไรไอ้เหี้ยกูกระจอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยจะหนึ่งหนึ่งไอ้สัตว์
ลงลงลงขอสอบตำรวจเป็นรีไฟนะ
ครับผมครับ
สิ้นหวัง
ไอ้เหี้ยกูกระจอกไอ้สัตว์บอกหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยท้าเขาหนึ่งหนึ่งไอ้สัตว์ทุเรศไอ้เหี้ย
พี่โนบอกแบ่งมาบ้านหน่อยพี่
ลุงลุงยาเต็นท์อยู่ไหมครับหรือว่าเรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องแล้วไอ้เหี้ย
แม่งเต็นท์อ่ะแม่งก็เด้งไปนู่นอ่ะ
ไอ้โทษทีเหี้ยมันเล่นเป็นอาวุธเดียวไอ้สัตว์มันเล่นเป็นแต่ไม้ไอ้เหี้ย เล่นเป็นแต่ไม้หวังอ่ะ อาวุธอื่นเล่นไม่เป็น
ต่อรองครับต่อรองครับต่อรองครับ
เฮ้ยอย่าพึ่งอันนี้ใครอ่ะ
ใจเย็นนะ
อ๋อพวกมันเหรอ
พวกมันพวกมัน
ถอยไปดิแล้วถอยไปดิจะเป็นดีไฟก็ถอยไปดิ
โอเคได้แล้วให้ตบผมขอรีบไปแล้วกันนะ
เฮ้ยเตะอะไรอะเตะ
ไม่มันไม่หล่นเหรอไม่หล่นวะกินยาเหรอ
อะไรเหี้ย
ไอ้ที่นี่นี่ปัญญาอ่อนนะ
มึงขึ้นรถมันคนนึงดิเฮ้ย
มึงขึ้นรถมันเด้มึงขึ้นรถมันเด้สัตว์
จะปล่อยให้มันขึ้นรถฟรี
อันนี้ใครในชาวบ้านหนึ่งนะ
ประชาชนประชาชน
มึงโดนแทงหลังมึงโคตรอับปีเลยนะเว้ยเหี้ย
ประชาชนประชาชน
ประชาชนอีกแล้ว
ประชาชน
เจาะอารมณ์เจาะ
โคตรอับปีเลย
เฮ้ยเวลามึงเช็คเฮ้ยฟังฟังกูนะเวลามึงเช็คว่าเป็นประชาชนนะกูโดนมาแล้วนะเว้ยคือมันจะใช้วิธีอย่างเงี้ยคุกเข่านะเว้ย
เว
เกรดสีนี่ปล้นได้
รอถึงพื้นปุ๊บมึงปล้นปั๊บใช่ไหมมันสไลด์ปุ๊บมันแทงคอมึงเลยนะระวังกูด้วยกูโดนมาแล้วไอ้สัตว์
โอเคฮะ
ขออนุญาตแทง
เกรดสีนี่ปล้นได้ปะวะ
นี่มันเป็น
ได้
วิธีคนขี้แพ้ด้วยว่ะ
วิธีคน
อีกคนไม่มีใจอ่ะไอ้เหี้ย
วิธีคนแบบว่าขี้แพ้ด้วยว่ะแบบเนี้ย
ตัง
อะไรนะ
มีตังตกปะ
มีอยู่
ขอหน่อยเติมน้ำมันหน่อย
เป๋า
แบบบักแบบงง
ไม่มึงต้องรอมันเลยมึงไม่มึงต้องรอมาถึงพื้นก่อนแล้วมึงค่อยสไลด์อย่ามารอร้อยเป็นท่าแบบนี้ก่อนแล้วมึงค่อยสไลด์เว้ย